นี่ค่ะเพื่อนๆ แกงอ่อมไก่นะคะ สูตรของเจ๊เกียวก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ใส่สารพัดผักที่อยากใส่นะคะ สารพัดผักที่อยากใส่ เราอยากกินผักอะไรอยากใส่ผักอะไรก็ใส่ไปค่ะ <coughs> นี่ก็จะเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนการปรุง เกก็ไม่ได้ นำเสนอนะคะเพราะคิดว่าทุกคนก็ทำเป็นเนาะแกงอ่อม ก็ก็จะประมาณนี้ ใส่ผัก ใส่ผักเข้าไปเราก็ปิดเนาะปิดเตา อืม นี่ค่ะ ฟักทองก็มี ผัก กาดกวางตุ้งก็มีนะคะ กวางตุ้งก็มีแล้วก็ ต้นหอม ต้นหอมใบแมงลักใบมะกรูดก็ใส่ไปค่ะ อร่อยนะนี่นะคะ ก็ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ก็อร่อยนะก็อร่อยเนี่ยตอนไก่ ทำแบบบานๆอ่าสูตรของเจ๊เกียวคือใส่ทุกผักที่อยากทานนะคะ นะคะเพื่อนๆนะคะ อ่าเรา มาทานด้วยกันนะคะแกงอ่อม ของของแซ่บ คนอีสานเนาะ นะคะ เกไม่ได้นำเสนอนะคะวิธีทำหรือว่าอะไรเพราะว่า อ่าทุกคนก็รู้ๆอยู่เนาะเพื่อนๆก็รู้ๆอยู่เนาะ อาจจะสีสันไม่จัดจ้านนะคะแต่ จัดจ้านนะจัดจ้านน่าดูเลยนะคะ สีสันเนี่ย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 นะคะ อร่อย เจ๊ชิมแล้วเจ๊ถึงจะ ใส่ผักลงไปนะคะเนี่ยค่ะ ไก่นะคะนะคะ